สวัสดีครับมาพบกับ FORBOR Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ตัวนี้ <laughs>
เอาใหม่
ตัวทำไมอะ
เอาใหม่
นี่ก็เอาใหม่อะ เอาใหม่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห ตอนเรียกให้มาก็ไม่มา ทำไม โอ้ยลิก
โอ้ยลี
<laughs> เอาใหม่ เร็วๆ อะไร
นึกว่ามันจะถ่ายเนี่ย
5 4 3 2ลี เอาใหม่ สวัสดีครับ มาพบกับเรา FORBOR Channel
ชาแน ล
หัวเราะอะไรก่อน นี่วันนี้เราจะมารีวิวนี่เราซื้อนี่มา ไฟ LED นี่ ซื้อมา2อันมันเป็น1แถม1เลยใช่ปะ <laughs> มันเป็น1แถม1มันเป็นไฟแบบไฟสนามอะไรเงี้ยมันสามารถแบบแขวนได้เอาไปติดได้เพราะเป็นแม่เหล็กอะไรเงี้ยแล้วมันเขาบอกว่ามันปรับได้3ระดับคนอ่ะเดี๋ยวให้ไปดู อุ้ย เก็บไว้นะมันเป็นแม่เหล็ก แกะกล่องมาจะมีแผ่นแม่เหล็ก2อัน นี่แผ่นแม่เหล็ก แล้วก็มีสาย USB เอาไว้ให้เสียบชาร์จแบต อ่ะใช่ไหม นี่ เห็นไหมมันมาเป็นอย่างนี้ มาเป็นอย่างนี้ ไฟมันจะเปิดได้3ระดับนะทุกคน นี่ตรงนี้เป็นรูเห็นไหม เห็นชัดบ้าง เขามาทำไงวะทางนี้หรอ
เหมือนแทงสนุกอ่ะ
ทำไงอ่ะนั่นแหละนั่นแหละ
นี่ไงอย่างเงี้ย
บ้า นี่เห็นไหมมันเป็นรู USB ตรงนี้ เอาไว้เสียบชาร์จแบตนะ แล้วก็ตรงนี้ติ้งแนวเห็นไหมตรงนี้เอาไว้แขวนได้แขวนได้ที่ได้ที่มีแบบว่าเหมือนแบบเอาตะปูไปต่อหรือเอาเป็นแบบว่า ตามพวกกลอนประตูอะไรเงี้ยมันแขวนได้อยู่ แล้วก็มันจะปรับได้3ระดับอ่ะ
กรประตูไม่ใช่กรหน้าต่างหรอก
หน้าต่างก็ได้ประตูก็ได้ที่มันมีที่แขวนนั่นแหละ นี่นะทุกคนมันมี3ระดับอ่ะระดับ1ตึ้ง ระดับ1 เห็นไหม สว่างนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาบอกราคาว่ามันเท่าไหร่ อันนี้เขาไม่ได้ให้มารีวิวอะไรหรอกนะแต่เราซื้อมาเราอยากให้ดูเฉยๆ แล้วก็ระดับที่สอง ติ้งเห็นไหมมันก็จะเบามาหนึ่งระดับ เอายังไม่ทันระดับที่สามเลย
<laughs> ขอโทษ
อันนี้นี่ระดับที่สาม เห็นไหม นี่ว่ามันใช้งานได้ง่ายสะดวกเลยนะเพราะว่ามันอันแค่นี้เองดูแขนนะเดี๋ยวอันแค่นี้เอง ไม่รู้เราแขนสั้นหรือเปล่านะแต่มันอันแค่เนี้ย เลยซื้อมาสองอันเป็นหนึ่งแถมหนึ่งทุกคนมันมีโปรโมชั่นอยู่ไงก็เลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> มาว่าทำไมพูดผิดพูดถูกหน่อยก็ไม่ได้ อันนี้จะเอาไว้ที่ร้านเพราะว่าร้านเรามันเป็นสองชั้นเนาะ ร้านเราเป็นสองชั้นเป็นตู้สองชั้นแล้วคือ มีไฟอ่ะแขวนอยู่ข้างบนหรือคือข้างล่างอ่ะมันไม่มีไฟเราก็เลยว่าจะเอาอันเนี้ยไปแทนไฟข้างล่างเพื่อไม่ให้มันมืด <laughs> มันสะดวกมากเลยนะแต่เขาบอกว่ามันใช้งานได้แค่6 ชั่วโมง ใช่ใช้งานประมาณ6 ชั่วโมงแล้วก็กลับมาชาร์จทุกวันนะ อันเนี้ยเราจะเอาไปติดใต้ตู้ ไอตัวเนี้ยแม่เหล็กนะ เห็นไหมมันจะเป็นแม่เหล็กตรงเนี้ยมันจะดูดปุ๊บ เห็นไหมแล้วก็เอาด้านเนี้ยที่เป็นเทปกาวเนี่ย แปะ สองข้างนี้แล้วก็ยึดไว้ปุ๊บ ก็จะสะดวกสบายเห็นไหม มันสว่างมากเดี๋ยวเราจะไปทดลองกันดีกว่า
อุ้ย ลีก
ไปบุ้ม นี่นะทุกคนเราจะพามาทดลองไฟตรงห้องน้ำนะว่ามันสว่างขนาดไหนนะ เดี๋ยวก็ดู นี่นะมืดๆนะ ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน เป็นไงอะสว่างมากเลยเดี๋ยวลองเอาตั้งไว้ตรงนี้นะ เห็นไหม เห็นไหมทุกคนมันสว่างมากเลยอันที่เดียวเองอะ เนี่ยมันเหมาะสำหรับแบบว่าเวลาไฟดับเนาะ เราก็ยังมีไฟใช้ไง คือว่าเวลาไฟดับเราก็ยังมีไฟใช้มันสบายตรงนี้แหละ นี่แหละทุกคนเราก็มารีวิวให้ดูเท่านี้แหละเพราะว่า ที่มารีวิวเพราะว่ามันเด้งมาในเพจเรางานแล้วเราก็เลยซื้อมามันเป็นโปร1แถม1ด้วยมันสองอันเนี้ย แค่290 บาท290 บาทเองนะ ก็ถือว่ามันใช้งานได้เนาะ ทุกคนสังเกตไหมได้ยินเสียงอะไรไหม นี่ แทเดน นั่น อึโชว์เลยเป็นไงล่ะ โอเค ปล่อยมันอึไปก่อน นะครับก็คือเราซื้อมา2อันเนาะ มันเป็นโปร1แถม1มัน290 290 บาท
โอ๊ย
นั่นแหละเราจะไปไว้ที่ร้านเนาะเพราะว่าที่ร้านก็มีว่าค่าไฟค่าที่ค่าอะไรเงี้ยเขาจะคิดตามหลอดไงเราก็เลยว่าเอาหลอดนี่แหละชาร์จจากบ้านเราแล้วเราก็ไปใช้ ที่ตลาดนะ โอเคคลิปนี้มันก็เท่านี้แหละเรามาให้ดูว่าของที่เราสั่งมาประมาณนี้นะครับ ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเรา2คนด้วยนะครับไปละบ๊ายบาย
I don't really want no friends. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that.